ขอต้อนรับสู่ Hansatarana อีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้เราจะมาถามคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการเรียน cookery แล้วก็ทำเรื่อง sponsor ก็คือใครคะ คนใกล้ตัวของเราค่ะ ก็คือเหมียวนี่เองค่ะ ไหนตอนแรกเรามากันด้วยวีซ่าอะไรเล่าสิ
ปีแรกเรามากัน working holiday เนอะตอนนั้นนะ working holiday สำหรับประเทศไทยอ่ะมันได้แค่ปีเดียวมัน
ยังไม่มี second year คือทุกวันนี้ถ้ามา working holiday แล้วเราสมมติว่าเราไปทำงานใน regional หรือไปทำงานฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเราจะสามารถต่อ
อืม
second year visa ได้ เออ โดยการยังเป็น under แบบ working holiday อยู่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคนที่มาปีหลังจากเราละ เหมือนกับว่าในปีแรกอะถ้าสมมติว่ามาถึงเลยใช่ปะแล้วสมมติว่าเราอะไปอยู่แบบ regional เราก็แบบทำงานจนเก็บชั่วโมงจนถึงอะแล้วเราก็สามารถ apply visa ปีที่สองได้เลย แล้วเราก็อย่าทำได้อยู่ได้ยาวแบบอีกอีกปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่เรามาก่อนการค่ะก็คือเรายังไม่มีเรื่องราวนั้นยังไม่เกิดขึ้นกับทางเราสองคน
อืม
เราก็เลยจบไปที่ปีแรกปีเดียว
พอพอจะจบแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเราอยากอยู่ต่ออีกสักนิดนึง
อืม
เพราะรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ชอบที่นี่นะแล้วมันก็พออยู่ไปสักพักอะเราก็จะรู้เองแหละว่าเราชอบที่นี่นี่ไหมเราอยากอยู่ต่อหรือเปล่าอืมหลังจากนั้นเราก็เลยวางแผนว่าเอ้ยงั้นต่อเป็น
อืม
cookery ละกันก็คือปรึกษาเอเจนต์ว่าแบบถ้าเราอยากจะต่อนักวีซ่านักเรียนเนี่ยเราจะทำไงบ้างเขาก็จะบอกแบบวิธีมาแบบเพราะเหมือนแบบเส้นทางการเรียน cookery อ่ะมันก็ค่อนข้างจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งในการสู่ พี อาร์ เพราะมันแบบมันมีขั้นตอนของมันที่ชัดเจนมันเป็นอาชีพที่ยังอยู่ใน list ที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เหมียวจะมาที่เนี่ย เหมียวไม่มีประสบการณ์ในการทำในครัวมาก่อนเลย ถูกปะ
ไม่มีมี
ไม่มีเลย
มีแค่แบบเออช่วยมาแบบหั่นผักนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยทำกับข้าวแบบที่บ้านเลยการ
จริงจัง
การมาเริ่มที่นี่ใหม่เลยสำหรับเรามันก็คือแบบร้องไห้อะร้องไห้
กลับบ้านมาทำร้านไทยมาก่อนเนาะ กลับบ้านมาก็คือร้องไห้ ทำอะไรก็ไม่เป็น ทำอะไรก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
เออทำไม่ได้เสร็จปั๊บอุ๊ยทำไมแบบเขาดุจังแบบโดนด่าบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็กดดันมีความกดดันอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแล้วเราก็แบบไอ้เหี้ยนี่มันงานอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบกูไม่เคยทำเลยนะเนี่ยทำไมแบบต้องมาทำอะไรที่นี่ด้วยวะอะไรเงี้ยในตอนนั้นมันก็มีความขัดแย้งในใจเยอะมากนะแต่พอสุดท้ายแล้วแบบมันก็คือทำทำไปก่อนวะช่วงมาแรกๆเราก็รู้สึกว่าเราอยากหางานให้ได้เร็วที่สุดเออในครัวละกันเริ่มจากงานผัดเลยจ้ะ
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าในการทำร้านอาหารโดยเฉพาะร้านอาหารไทยเนาะมันจะมีตำแหน่งที่ต่างๆกัน ก็คือจะมีแบบเช่นมี kitchen hand ก็คือ prep ไปเลย มี entree มี
อืมมีแกงมีผัดอืม
แกง เออแล้วก็มีผัด
อืม
ผัดเนี่ยโดยมากเขาจะเป็นรับเป็นผู้ชาย เพราะว่ากระทงกระทะหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเหนื่อย มันเป็นงานที่แบบมันต้องยก ต้องทำนั่นทำนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม กระทะก็หนัก อะไรก็หนักอะไรเงี้ย ส่วนมากดังนั้นอะงานผัดอะมันหนักเว้ย เขาก็จะรับผู้ชายแต่คุณชมพูนุชก็คือจับพลัดจับผลูเข้าไปได้ผัดเลยก็คืองงเหมือนกัน
อืม แต่ว่าตอนนั้นเป็นร้าน take away ด้วยแหละ มันก็เลยเป็นร้านเล็กๆ พอเป็น take away มันก็ก็เริ่มจากแบบข้าวผัดกะเพรานู่นนี่นั้นเลยเหมือนเหมือนร้านตามสั่งเล็กๆอ่ะ
อืม
มันก็เลยแบบโอเคไปได้ และอีกอย่างคือส่วนมากในร้านนั้นเขาเป็นผู้หญิงกันหมด
ต่อมาใช่ปะก็คือพอทีนี้คนมักจะชอบถามว่ามันยากหรือเปล่า ถ้าเราอ่ะจบปริญญาตรีแล้วแล้วเราจะมาเรียนแบบ diploma หรือว่าเราจะมีเรียนแบบ certificate อะไรอย่างเงี้ยที่นี่มันยากหรือเปล่า ก็คือเราต้องเลยเหมือนที่เราพูดไปตอนต้นก็คือว่าเออจริง ๆ แล้วอ่ะที่เหมียวพูดไปก็คือมันต้องมีการเตรียมเอกสารบางอย่างก็คือ มันไม่ใช่ว่าจู่ๆอ่ะด้วยการที่สมมติเราจบอย่างเหมียวจบ marketing มาอย่างเงี้ยแล้วเราจะจู่ๆแบบเฮ้ยฉันอยากจะมาเรียนต่อ cookery อย่างเงี้ยโดยที่มันไม่มีต้นสายปลายเหตุเขาก็จะ question ว่าแบบทำไมอยากจะเรียนวะ
ก็คืออย่างน้อยอ่ะถ้ามาทำงานอ่ะก็พยายามหางานต้องหางานที่เขาจ่ายแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มี pay slip อะไรเงี้ยเหมือนมันสามารถโชว์ได้ว่าเรามีประสบการณ์ในด้านนี้จริงๆนะแบบเคยทำงานในร้านนี้แล้วทางร้านเขาก็จะเขียนจดหมายเหมือน approve ให้อะว่าเป็นเอ่อ letter employment ว่าแบบคนนี้นะทำตำแหน่งนี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ซึ่งเอกสารพวกนี้แบบ pay slip employment letter อะไรเงี้ยมันสามารถเอาไปใช้ในการ apply วีซ่านักเรียนได้ ด้วยความที่เอ่อเรามีประสบการณ์ในด้านนี้นะเรารู้สึกว่าเราอยากเรียนต่อ เราก็จะเขียนจดหมายแบบเขาเรียกว่า จี ที อี เป็นเหมือนแบบ genuine letter มันแบบเขียนได้ไงว่าเรามาลองทำเรามีประสบการณ์เราสนใจด้านนี้เราอยากเรียนต่อด้านนี้นะ เพราะเราอยากเอาเอ่อความรู้ที่นี่ไปตืดๆเปิดร้านที่ไทยอะไรบาบา
เพราะตอนอย่างของเหมียวเหมียวก็คือเหมือนกับว่าเรานี่ถึงขั้นแบบว่ายื่นโฉนดที่ดินมาด้วยนะตอนที่เรายื่นวีซ่านักเรียนอะว่าเรามี plan ว่าเราจะเปิดร้านอาหารตรงนี้และจากประสบการณ์ที่เราเคยทำงานในครัวมา เราก็อยากที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อที่เราจะกลับไปเปิดร้านอาหารที่ไทยนะ
อืม
มันก็เลยเป็นขั้นเป็นตอนแล้วดังนั้นเราก็เลยได้เริ่มเรียน cookery อย่างแท้จริง
ก็คือเอ่อเป็นคอร์สแบบสองปีเหมือนแบบ cert สาม cert สี่ cert สามหนึ่งปี cert สี่หกเดือนแล้วก็ diploma อีกหกเดือนคือเราเลือกโรงเรียนที่กลางๆไปถึงขั้นแบบขั้นง่ายเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากเก็บเงินคือ
อืม
คือจุดประสงค์ของเราคือเราอยากทำงานเก็บเงินเราไม่ได้อยากโอ้โหฉันอยากได้ความรู้มากขนาดนั้นจริงๆแล้วอีกอย่างคือเราสู้ค่าเทอมไม่ไหวในโรงเรียนที่ระดับกลางสูงอย่างเช่นแบบวิลเลียมอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็คือแบบค่าเทอมเทอมละหมื่นสองได้นะเออไม่ไหวจริงๆในในณจุดๆนั้นการทำงานแล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานมันมีผลมากกว่าในโรงเรียน
มากกว่าอืมเสร็จหลังจากเรียนจบใช่ปะมันก็จะเป็นการส่งต่อไม้ให้กับวีซ่าอีกหนึ่งตัว หลังจากเราเรียนจบ แต่ระหว่างที่เรียนเนี่ยก็คือเหมียวก็คือทำงานในครัวมาโดยตลอดเลยนะทำร้านอาหารมาโดยตลอดถูกปะแล้วมันก็จะมีการส่งต่อไม้ก็คือเป็นวีซ่า temporary สำหรับเหมือนเป็นวีซ่าสำหรับคนที่เรียนจบอธิบายวีซ่านี้สิคะ
อืม มันเรียกว่าแบบเหมือน graduate visa เป็นตัวแบบ visa สี่แปดห้าเหมือนแบบวีซ่าทำงานโดยเฉพาะอะไรเงี้ยสำหรับคนที่อ่าเรียนจบคือมันจะมีแบบคล้ายๆว่าเป็นแบบสองแบบสำหรับคนที่จะจบ diploma กับคนที่จบปริญญาโทคือปริญญาโทเนี่ยด้วยความที่เรียนยากกว่าอะไรใดๆกว่าวีซ่าจะได้ยาวกว่าอย่างเช่นประมาณสองปี
วีซ่าของเขาอืม
สองปีสองปีใช่ประมาณสองปีแต่ว่าอ่าของ diploma จะได้แค่ประมาณสิบแปดเดือนก็คือประมาณปีครึ่งซึ่งมันจะต่างกัน
อืม
เออแต่สุดท้ายแล้วพวกวีซ่าพวกเนี้ยก็อย่าลืมว่าเราอ่ะก็จะมีเวลา bridging ของมันด้วยเวลา bridging ก็จะมาแบบ
อืม
สามถึงหก เดือนก็เลยกลายเป็นว่าวีซ่าเราอ่ะก็จะนานกว่าเดิม
Bridging คืออะไร bridging ก็คือเหมือนกับว่าสมมติว่าเวลาเรากำลังจะต่อวีซ่าแต่วีซ่าตัวใหม่อ่ะมันยังไม่ออกแต่วีซ่าตัวเก่าก็คือหมดไปแล้วนะ แต่ฉันยื่นวีซ่าไปแล้วนะ
อืม
ดังนั้น timing ตรงเนี้ยมันจะเรียกว่า bridging เว้ยคือเหมือนกับว่าโดยมากมันจะตาม condition วีซ่าเก่าปะหรือมันจะตามวีซ่าใหม่
ของเราตามอันใหม่ ตอนนั้นของเราเราทำตามอันใหม่ เออ
อืมก็คือเหมือนกับว่าจากการเป็นนักเรียนใช่ปะจะย้ายไปสู่การเป็นแบบเอ่อเป็นเป็น temporary resident เพื่อจะทำงานเนี่ย ก็เราก็จะมันจะมี condition ออกมาเว้ยในการจะเป็นวีซ่า bridging ออกมาเนี่ย แล้วไอวีไอ condition เนี้ยก็คือเรามันตามอันใหม่ เราไม่แน่ใจว่าจริงๆต้องตามอันเก่าอันใหม่เว้ยแต่ว่าของเราอ่ะมันตามอันใหม่ ซึ่งก็คือทำให้เราสามารถทำงานได้เป็น full time ได้ทำงานได้เต็มที่ไม่ต้องมานั่งกังวลมานับชั่วโมงว่าแบบเออต้องเป็นสัปดาห์ละยี่สิบชั่วโมงอีกต่อไป
อืม
อืม
เพราะของเราคือเอเจนต์เราบอกว่าพอเรียนจบปั๊บเนี่ย วันต่อมาก็คือไปเลยจ้ะสมัครงาน พยายามหางาน full time ได้เลย สุดท้ายแล้วของเราอะเรามีเป้าหมายว่าเราได้ พี อาร์ ใช่ไหมเราก็เลยวางแผนมาโดยตลอดในระยะยาว ที่เนี่ยมันต้องมีแบบระยะยาวว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็ระยะสั้นว่าเฮ้ยในปีนี้หรือแบบในปีสองปีเนี่ยของวีซ่าที่คุณมีอยู่อะมันจะต้องแบบเราจะต้องได้อะไรนะ เราต้องมีเป้าหมายในการทำสิ่งสิ่งนั้นด้วยอะมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยมาถึงแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆแบบรับ cash บ้างอะไรบ้างทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างตอนที่เรียนอยู่อะมันก็ require การเก็บชั่วโมงเหมือนกัน เพื่อที่จะ apply วีซ่าตัวต่อไปนึกออกไหมเหมือนมัน
อืมอืมใช่
มันก็ relate กันทุกสิ่งที่ทำมันสามารถเอาไปใช้ในอนาคตได้ ก็เลยต้องวางแผนแบบว่าเฮ้ยโอเค ตอนที่เราเรียนเนี่ยเราเราต้องหางานแหละ เราต้องหางานร้านฝรั่งหรือร้านอะไรก็ได้ที่เข้าใจถูกต้องตามกฎหมายเพราะก่อนหน้านี้เราทำร้านไทยมาโดยตลอด
จ่าย tax
ซึ่งไม่มี payslip ให้ มันก็จะยากในการถ้าอยู่ต้องขอวีซ่าอ้าวเฮ้ยสุดท้ายแล้วแบบช่วงเวลาที่ผ่านมาเราไม่มีเอกสารอะไรให้เขาเลย ซึ่งมันก็จะยาก
อืม
มากๆ ฉะนั้นก็ต้องปรึกษาแล้วก็คุยกับเอเจนต์เรื่อยๆ
หาร้านทำงานที่จ่าย tax เสมอนะคะทุกๆคน
อืม
จะทำให้เรามีอนาคต
มีอนาคต
<laughs> จำไว้ค่ะ พอเรียนจบจะยื่นวีซ่าตัว สี่แปดห้า ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
อืม วีซ่าสี่แปดห้าก็คือต้องเตรียมเอ่อเอกสาร payslip เตรียม ไอ เอลท์ เตรียมเหมือนรูปถ่ายอะแล้วก็ทำคล้ายๆ skill assessment มันจะมี skill assessment ของอาชีพนี้อะเหมือนเป็นการแบบขอใบคล้ายๆขอใบประกอบวิชาชีพกึ่งๆนั้นอะเพื่อ
ใบรับรองประกอบวิชาชีพอืม
ใช่ มันเป็น requirement เลยนะในวีซ่าว่าอยู่จะต้องมีตัวนี้ในการ
อืม
ใช้สมัครอะไรเงี้ย ซึ่งอ่ะตอนนั้นเราก็เลยเราก็เลยต้องเตรียมตัวหนักเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องมี ไอ เอล ด้วย ก็คือเราต้องสอบ ไอ เอล ใหม่ ไอ เอล มันหมดไปอายุไปแล้วตั้งแต่ working holiday สี่แปดห้า ใช้ ไอ เอล เอ่อ overall หก แต่ทุกตัวต้องต้องเกิน
อืม
ห้า ถึงจะสมัครได้ ส่วนเอกสารการทำงานถ้าสมมติเราทำงานตั้งแต่เรียนอ่ะ โดยที่มี pay slip ร้านถูกต้องมาโดยตลอด อันนั้นก็ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันใช้ชั่วโมงแค่ประมาณ สามร้อยหกสิบ ชั่วโมง ประมาณกี่เดือนนะหกเดือนอะไรประมาณเนี้ยก็ได้แล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบอาจจะมีการทำรูปถ่ายบ้างอะไรบ้างเซ็นเอกสารนิดหน่อยแต่คือแบบก็ไม่ได้เป็นประเด็นหลักๆที่เครียดตอนนั้นน่าจะเป็น ไอ เอล มากกว่าเออเพราะมันต้องใช้ในการยื่นวีซ่าด้วย
ไอ เอล นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เด็กไทยหลายคนต้องกลับประเทศนะคะ ดังนั้น ทุกคนต้องเตรียมตัวนะคะไอ
อืม
เอลส์ นี่ลากเลือดอยู่เหมือนกันค่ะ ไม่ง่ายค่ะ บอกเลย เสร็จหลังจากเราได้วีซ่าที่เราสามารถจะทำงานแบบได้เต็มที่ไปเลยแม่อย่างนี้แล้วใช่ไหมขั้นตอนต่อมาที่สำคัญมากๆก็คือการหาร้านที่อาจจะ sponsor เรา หรือการหาร้านที่เราดูมีอนาคตกับเขาได้เลย เพราะว่าจริงๆหลังจากวีซ่าตัวที่เรายื่นสำหรับการที่จะเป็นแบบเออทำงานเป็น working visa แล้วอะมันก็คือจบแล้วเว้ย
อืม
ถ้าเราไม่สามารถจะหา sponsor หรือว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะยื่น apply ให้ด้วยตัวเองได้อะมันคือจบแล้วจบกันทำไมเราถึงไม่ได้ยื่นวีซ่าด้วยตัวเองในตอนนั้นคะ
คือการยื่นด้วยตัวเองมันเป็นการมันเหมือนวีซ่าแบบ skill independent อะมันคือตัว หนึ่งแปดเก้า ถ้าสมมติใครหาข้อมูล หนึ่งแปดเก้า หรือ หนึ่งเก้าศูนย์ ก็คือมัน require มันจะมี requirement มาเลยว่าแบบเข้าไปเช็คในเว็บได้ว่า เอ้ย score point ของเราตอนนี้ในการ apply อะอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่ง minimum ของเขาอะมันคือ หกสิบห้า หกสิบห้า คือแค่ minimum ในการสมัครได้นะ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะ invitation เราเขาจะเรียกเรา คือณตอนนั้นอะอ่ามันก่อนโควิดเนาะแล้วมันก็อาชีพเนี้ยมันก็
ยอดฮิตมากอืม
มันก็ยอดฮิตอะไรเงี้ยคือคนก็เรียนเชฟกันเยอะอะไรเงี้ย เพราะเส้นทางมันก็ดูเป็นไปได้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ย สุดท้ายสุดท้ายแล้วก็ point อะมันไปสูงมากถึงขั้น แปดสิบ แปดสิบห้า คือ you ต้องได้แบบ ไอ เอล แบบสมมติ ไอ เอล ประมาณ เจ็ดขึ้นไป
อืม
เพราะ เจ็ด จะได้ สิบ point ในการช่วยให้เราอะได้แต้ม นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกแบบประสบการณ์ทำงาน qualification ที่นี่ ประสบการณ์ overseas บ้าง หรือแม้แต่แต้มของแบบ partner เออมี partner แล้วเออ partner เรียนในสายอาชีพนี้ได้อีก ห้า แต้มนะ ซึ่งตอนนั้นเราเรา calculate ของตัวเองแล้วเราไม่ได้เลย <laughs> ได้มากสุดคือ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ นี่คือ ไอ เอล เจ็ด ด้วยนะ
ต้องได้ ไอ เอล เจ็ดถึงจะได้เจ็ดสิบอืม
ใช่อันคือไม่ไม่ได้ด้วยนะ ตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละกูต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เพราะมันตอนนั้นน่ะตัวที่เป็น หนึ่งแปดเก้า อีกอันหนึ่งเอ้ย หนึ่งเก้าศูนย์ ที่เป็น state nomination อ่ะก็ยังไม่เปิด
อืม
ตอนนั้นวิกตอเรียแบบอาชีพนี้แบบยังไม่เปิดก็คือปิดไปเลยไม่รับเพราะคนเยอะมาก
คนเยอะตอนนั้นน่ะใครๆก็ใครๆก็คือแบบเป็นเชฟกันทั้งหมดแล้วแบบใครๆก็คือยื่นกันได้เลยเธอะคือต้องบอกก่อนว่าการที่ถ้าเราอ่ะจะทำทำสกอร์แบบนี้ใช่ปะ
อืม อืม
สกอร์คืออะไรสกอร์ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะมาเหมือนกับว่ามาเทียบกันนะว่าแบบอ่ะถ้าเธออายุไม่เกินสามสิบได้เท่านี้แต้มถ้าเธออายุเกินสามสิบแล้วได้เท่านี้แต้มคือแบบแต้มมันจะลดลงถ้าเราแก่ขึ้นเว้ยข้อสองภาษาเธอเป็นยังไงถ้าภาษาเธอได้เจ็ดหรือแปดอ่ะถ้าถ้าสมมติได้แปดอย่างหนึ่งได้เจ็ดอย่างหนึ่งคือคะแนนมันก็จะลดหลั่นลงมานึกออกปะแล้วก็อ่ะเธอจบอะไรจากที่นี่บ้างถ้าสมมติว่าเธอจบปริญญาโทที่นี่จบอะไรอะไรเงี้ยอะไรที่เขาต้องการอ่ะเออก็จะเป็นแต้มบวกนึกออกปะแต่ถ้าสมมุติว่าไปจบอะไรที่แบบอะไรก็ไม่รู้หรือไม่ได้จบที่นี่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อาจจะต้องมีอะไรบางอย่างมาเสริมได้เหมือนกันนึกออกปะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นแบบเป็นคะแนนแล้วก็พอคะแนนเอาทั้งหมดรวมๆแล้วอ่ะเหมือนประเทศเนี่ยเขาก็จะดูเว้ยว่าคนคนนี้มีคะแนนมากพอที่จะอยู่ประเทศฉันหรือเปล่าจ๊ะนึกออกปะดังนั้นน่ะถ้าสมมติว่าเราอ่ะคะแนนมันไม่ถึงอ่ะเหมือนเราไปสอบเหมือนเราไปสอบเข้าอ่ะเหมือนสอบแข่งเข้าประเทศเขาอะนึกออกปะแล้วพอพอดีตอนนั้นที่เราจะยื่นอ่ะค่ามีนมันสูงเหลือเกินคะแนนต่ำสุดของแบบประเทศออสเตรเลียมันคือสูงกว่าเราไปมากนึกออกปะเพราะใครๆก็คือแบบเราไปสู้กับคนจีนเงี้ยเราก็อาจจะสู้เขาไม่ได้ในแง่ว่าเออเขามีแบบบางคนเขาไปติวแบบนาติใช่ปะชื่อนาติใช่ปะ
อ่า อืม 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 ใช่ เหมือนเป็นแบบ skill การแปลภาษา
อืม
เหมือนรุ่นแปลภาษา ไม่ใช่
ใช่เหมือนกับแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษานั้นอะไรเงี้ยเหมือนเป็นล่ามนิดๆด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไปเรียนอะไรกันอย่างเงี้ยเลอะเทอะมาก
อืมอืม พวกเราอ่ะคนไทยอ่ะจะไปแพ้พวก อินเดียเนปาลอะไรเงี้ยเยอะอินเดียนี่คือแบบโปรมากแบบคนอินเดียจะเรียน
อืม
พี ที อี เยอะ
อืม
พี ที อี เนี่ยเป็นอะไรที่เข้าทางแบบอินเดียมากๆคือแบบโอ้โหเจ๊แจ้วพูดไปเรื่อยๆแบบเขามีเทคนิคในการสอบที่แบบแพรวๆมากอะไรอย่างเงี้ยเราเคยไปเรียนแป๊บหนึ่งแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเราเราก็เลยล้มเลิกไปแล้วเขาอะก็จะมีภาษาพี่เขาที่บอกว่าไปเรียนนาติ
เออ
คือภาษาของเขาอะมันรองรับในการทำโปรแกรมนี้
อืม
แต่ของไทยอะภาษาไทยมันยังไม่ค่อยมีมันแบบมันยากมากเหมือนเขามีคอร์สเรียนเลยนะไปสอนแล้วก็แบบนี่นี่อยู่เพราะว่านาติอย่างน้อยอะได้ห้าแต้มเนี่ยเยอะนะ
เยอะ ถ้าต้องการจริงๆอ่ะแต้มนิดเดียวยังถือว่าแบบมีมีประเด็นเลยอืม
เออ ก็ถือว่าเยอะ ใช่ซึ่งมันก็เลยทำเป็นว่าพวกอินเดียเนปาลหรือแบบชาติอื่นๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบได้คะดันมีนไปแบบสูงมากๆอืม
สูงมากอืม
แล้วประสบการณ์อีกอะไรอีกเพราะเหมือนบางทีคนพวกเนี้ยอินเดียเขาจะชอบเรียนแบบบางทีเขาก็เรียนยากนะเรียนไปถึงแบบปอโทก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ พวกเนี้ยบางทีอ่ะเขาเหมือนมาถึงใช่ปะเขาเรียนตรีเขาไปเรียนโท
เออ
แล้วเขากลับมาเรียนวิชาแบบ cookery อย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
คือแล้วเขาก็มันก็คือมีคะแนนแต้มต่อจากการแบบเรียน bachelor เรียน master ที่นี่ไปแล้ว แล้วมันเรียนมันคือแบบฉันจะเอาอะไรไปสู้กับเขา
แล้วภาษาเขาอีกเขาแบบเขาพูดแบบ
อืม
พูดภาษาอังกฤษเนาะเขาก็แบบพูดกันมาแบบเป็น
แม้ว่าเราอ่ะจะฟังเขาไม่ออกเว้ยด้วย accent เขาบางทีมันทำให้เราฟังไม่ออกอะแต่
เออ ใช่
ไอเอลส์ นับว่าเขาพูดได้ดีเว้ยคือจริงๆเขาพูดดีแหละแต่ว่า <laughs> ด้วยด้วยแบบบางทีมันก็มี accent ที่มันค่อนข้างแบบ strong มากใช่ปะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้อ่ะคือเขาอ่ะก็พูดไปได้เรื่อยๆเว้ยพูดน้ำไหลไฟดับอะพวกนี้เป็นผู้ที่พูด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 เก่งมาก
เขาคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษมากกว่าเราอยู่แล้วไง
ก็คือสรุปเรา
ไม่ได้
ยื่นไม่ได้จบนั่นแหละค่ะ เราก็เลยเบนมาสู่การหา sponsor ค่ะ การหา sponsor เป็นยังไงคะบรรยายสิคะชีวิตมันวิบากกรรมอีกเหมือนกันค่ะ มันไม่ง่ายค่ะบอกเลย
อ่าอย่างอย่างของเราก็ถือว่าเป็นความโชคดีเหมือนกันที่ได้มาทำงานร้านที่เราทำอยู่ปัจจุบันเหมือนเราเข้าไปทำร้านเขาตั้งแต่เปิดร้านเลยเหมือนเป็นทีมแรกที่เข้าไปก็เข้าไปทำเพราะว่าตอนนั้นหางาน full time พอดีแล้วมันเป็นจังหวะที่แบบอุ๊ยร้านนี้เปิด full time พอดีโอเคเริ่มเลยก็เข้าไปทำเสร็จปั๊บพอมันเริ่มเรารู้สึกว่าเราเรารู้ตัวว่าเฮ้ยไม่ได้ละเราต้องหา sponsor แล้วเราก็เลยเริ่มคุยกับเขาว่าเออเราอยากให้เขาช่วย sponsor ให้นะในปีแรกอะมันยังทำไม่ได้เพราะเหมือนแบบมันมี condition ของ sponsor อยู่ว่าร้านอาหารเนี้ยจะต้องเปิดมาเกินหนึ่งปีแล้วก็รายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยในการที่จะ sponsor คนหนึ่งคนซึ่งเราเริ่มหมดวีซ่าเราก็เลยต้องรีบคุยกับเขาประมาณแบบล่วงหน้าหกเดือนอย่างน้อยอะเพราะว่ามันจะมีขั้นตอนของการทำเอกสาร nomination เหมือนร้านอาหารต้องสมัครว่าจะเข้า business sponsor นะจ๊ะ เสร็จปั๊บก็ต้องทำเรื่องของ nomination ว่าเราจะ nomination nomination worker คนนี้ในการแบบเป็นพนักงาน แล้วเราจะ sponsor คนนี้เพราะอะไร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 แล้วทางร้านก็ต้องจ่ายค่าเหมือนแบบ
คือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าเหมือนประเทศเนี้ยต่อให้อยู่จะได้ sponsor มันก็ไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าบางทีแล้วตัวร้านเองก็ต้อง qualify ที่จะ sponsor คนเนกอะปะไม่อย่างนั้นคือแบบใครก็ไป sponsor กันได้หมดเนกอะปะร้านอาหาร take away กันลองกองแกงก็ทำได้ถูกไหมดังนั้นเขาก็ต้องบอกว่าโอเค ถ้าเธอจะ sponsor ใครสักคนหนึ่งเนี่ยแปลว่าเธอรายได้เธอถึง ร้านเธอยุ่ง เธอมีที่นั่งเท่าไหร่เท่าไหร่แบบเกินเท่าไหร่ถึงจะ sponsor ได้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วร้านเนี่ยต้องยื่นเข้าไปให้รัฐมาตรวจก่อนว่าโอเค ผ่านได้ร้านมัน qualify แล้วเธอแบบร้านได้รับการเช็คแล้วว่าเออร้านนี้มันยุ่งจริงเว้ยมันดีจริงมัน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 ขายดีจริง
อืม
มันไม่ใช่ร้านแบบโปเกที่ไหนมาก็ไม่รู้นึกออกปะ
อืม หรือแบบ financial statement ของร้านอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีส่วนใช่
ใช่อืม เพราะว่าสมมติว่าเราจะ sponsor ใครสักคนหนึ่งแต่ร้านแบบแจ้งเข้าไปในในในระบบตลอดว่าคือแบบขาดทุนขาดทุนขาดทุนแบบแล้วมันจะเอาที่ไหนมา sponsor นึกออกปะคือรัฐเขาก็ดูประเทศเขาก็ดูเยอะอะเสร็จพอสมมติว่าโอเคร้านผ่านการอ่า register ไปเรียบร้อยแล้ว
register อืม
ทีนี้เขาก็จะเริ่มมาดูแล้วว่าอ่ะร้านอะทำไมถึงไม่จ้างคน local ก่อนทำไมถึงต้องทำไมไม่จ้าง Australian ก่อนทำไมยายนี่มันดียังไง เราถึงจะต้องจะต้อง sponsor ยายนี่ถูกปะเขาก็จะต้องมีขั้นตอนของการไปประกาศโฆษณาหาคนมาทำงาน แล้วเขาก็จะเขียนระบุไปว่าเออเออคนเนี้ยเนี่ยเขาต้องการคนที่ทำแบบนี้นี่นี่นี้ได้นะ ซึ่งถ้าถ้าในระหว่างที่เรากำลังแบบประกาศไปเนี่ยแล้วมันมีคนสมัครมาแล้วมันได้ เราก็จะปฏิเสธไม่ได้ถูกปะแต่โดยมากแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีคนที่พอดีพอเหมาะกับเราขนาดนั้นเท่าไหร่ โดยโดยมากเขาก็จะทำเป็นมันต้องเป็นขั้นตอนที่มันต้องทำอะคือเหมือนกับประกาศหาคนมา แล้วเราก็จะได้ยื่นไปบอกว่า
ท้ายแล้วอะแม่งไม่ต้องทำเลย
ทำไมอ่ะอ๋อเพราะเราเป็นคนไทย
เออสุดท้ายแล้วแม่งไม่ต้องทำไงเพราะ
เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจทุกคน คือสรุปอะจริง ๆ แล้วอะตอนแรกที่ร้านเราอะคือทำแบบนี้ไปใช่ปะเพื่อที่จะหาว่าเออสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครไม่ไม่มีใครมาสมัครนะอะไรเงี้ย แต่ beyond ไปกว่านั้นก็คือ ด้วยความที่เมืองไทยกับออสเตรเลียเหมือนมีแบบ
agreement อะในการแบบ international trade
agreement ร่วมกันในการหา คนมาทำงานอะ
obligation อะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าแบบอ่าเหมือนทำสัญญาไว้ว่าถ้าสมมติอยู่ในอยู่ในสิบประเทศนี้ก็คือ อ่า you ไม่ต้องทำไอ้ market test ใดๆในการลง
เขาเรียกว่า market test อืม
โฆเออลงโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คือเหมือนคล้ายๆว่าได้รับข้อยกเว้นอะ
ซึ่งเมืองไทยเป็นหนึ่งในประเทศนั้นค่ะทุกคน
อืม
เราจริงๆก็คือไม่ต้องไม่ต้องประกาศหาก็คือ ถ้าเกิดว่าเออเราเรามีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมพอดีแล้ว เราก็คือทำได้เลย ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างในการจะยื่น sponsor ตัวเองเนี่ยหมายถึงว่าในการที่จะ
อืม
ยื่นให้มี sponsor เนี่ย
ก็คืออ่าสุดอย่างแรกก็คือเราต้องคุยกับเขาใช่ไหมคุยกับเจ้าของร้านว่าแบบเราอยากจะทำเรื่องนี้นะเขาโอเคไหมแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะแล้ว process มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเขายินดีที่จะจ่ายค่าค่า fee ใดๆไหมเนี่ยเพราะว่าทุกขั้นตอนก็คือมีค่าใช้จ่ายหมด sponsor มันจะแบ่งเป็นสาม step แบบ step แรกก็คือ business register เสร็จปั๊บถ้าสมมติผ่านแล้วก็เอา number ของ business อันเนี้ยไป nominate ไปเข้า nomination ก็คือเป็นเรื่องของการแบบส่งเอกสารจ่ายเงิน แล้วก็มันมันจะมีที่ว่านายจ้างอาจจะต้องจ่ายค่า เอส เอ เอฟ มันเป็นเหมือนแบบ Skill Australian Fund Levy ต่อปีปีละพันสองขึ้นอยู่กับรายได้ ถ้าสมมติเกิน สิบ ล้านก็จะแบบแพงขึ้น แต่ว่าถ้าไม่เกินไม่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 ถึง สิบ ล้านอะไรเงี้ยก็จะมาปีละพันสองซึ่ง sponsor เชฟอะอย่างน้อยมันต้องประมาณ สามถึงสี่ ปีพันสองคูณเข้าไปอย่างน้อยสาม
อืม
ปี ก็คือมีค่าตรงนี้และมีค่าแบบ nomination อีกนิดหน่อยอีก
อืม
เสร็จปั๊บ ส่วนที่ สาม ก็คือเป็นของเราและเป็นของคนสมัคร คนสมัครก็จะมีต้องเตรียมเอกสารการทำงานทั้งหมด status ต่างๆ แล้วก็เงินค่าวีซ่า
อืม
ซึ่งก็แพงเหมือนกันนะ ไม่ได้ถูกอะไรเงี้ย และอีกอย่างคือแบบค่าใช้จ่ายมันเยอะอะ เพราะมีแบบยื่นวีซ่าไปเสร็จปั๊บ ต้องมีค่าตรวจสุขภาพใดๆอีก นู่นนี่นั่น และอีกอย่างคือมีค่าเอเจนต์ด้วยจ้ะ process นี้มีค่าเอเจนต์ซึ่งเป็นทั้งก้อนของนายจ้าง และก้อนของเราเองแยกกัน รวมๆแล้วเนี่ยมันใช้เงินเยอะพอสมควรเลยแหละในการทำเอ่อวีซ่าเนี้ย ซึ่งอ่ะเราก็ควรจะเลือกเอเจนต์ที่เราแบบมั่นใจอะ เรารู้สึกว่าเขาแบบทำได้อะไรอย่างงี้
การเลือกเอเจนต์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะทุกคน
อืม จริง เอเจนต์ผิดก็คือชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะ
ชีวิตพัง
คนละเรื่องเลยนะ
ส่วนหลังจากการขอ VISA sponsor ขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่อไป
อืม พอได้ sponsor แล้วเนี่ย ก็มันก็จะเป็นขั้นตอนถึงสุดท้ายละ จริงๆมันเรื่องสุดท้ายก็ได้นะ เพราะว่าวีซ่าตัวต่อไปหลังจาก sponsor ก็คือวีซ่าที่เราจะขอ พี อาร์ แล้ว มันจะมีสามแบบ อันนี้เมื่อก็คือแบบวีซ่าหนึ่งแปดหก ซึ่งตัวหนึ่งแปดหกเนี่ยมันมันมีสามแบบให้เลือกก็คือหนึ่ง direct stream direct stream คือเหมือนแบบว่าใช้ประสบการณ์ของเราในการทำอาชีพเนี้ยสามปีในการยื่น แต่หนึ่งแปดหกเนี้ยก็ยังมี under ของการ sponsor ของร้าน sponsor อยู่อีกนะ ไม่ใช่ว่าแบบเรา apply เองแล้วแบบไปแล้วจ้า bye อย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้เหมือนกัน ก็ยังต้องเป็นร้านที่ทำเรื่องคล้ายๆแบบ
อืม
nominate
อย่างนี้คือพอไป
อีกหนึ่งรอบใช่ร้านร้านต้องจ่ายเงินอีกหนึ่งรอบนะคะ
อืม
ในระหว่างการ sponsor เนี่ยเราก็ถ้าประพฤติตนดีอะไรเงี้ยเราคิดว่าก็คงไม่มีปัญหาอะไร
อืม
อืมแล้วร้านถ้าร้านโอเคร้านมีรายได้ก็ถือว่าโอเค อันที่สองเป็นเหมือนแบบ labor agreement อะไรสักอย่างอะซึ่งเรามองข้ามตรงนี้ไปเพราะเหมือนมันมี condition ที่แบบเราไม่ได้เข้าข่ายนั้นๆอะเหมือนไม่มีข้อตกลงอะไรบางอย่างอะซึ่งเอเจนต์เขาก็ไม่ได้แนะนำตัวเลือกนี้เขาแนะนำตัวเลือกที่หนึ่งกับสามซึ่งอันที่สามเนี่ยก็คืออ่ามันเป็น
อืม
transitional transitional คือเหมือนแบบถ้าเราทำงานตั้งแต่วันที่เราได้ VISA sponsor ที่ร้านเนี้ยครบสามปีเป็นอย่างน้อยนะก็คือเราสามารถ apply ในตัวหนึ่งแปดหกวีซ่าตัวเนี้ย พี อาร์ ได้เลย แต่ว่าระหว่างความต่างระหว่างหนึ่งกับหนึ่งกับสามอ่ะมันจะต่างกันที่ว่าไอตัวสามเนี่ยมันจะใช้เวลาระยะเวลานานกว่า เพราะว่าเหมือนว่าตัวแรกอ่ะตัว
อืม
direct stream ประสบการณ์อ่ะก็คือมันใช้ประสบการณ์เราตั้งแต่หลังเรียนจบจริงๆก่อนตั้งแต่ประมาณ
อื
cert สี่ด้วยซ้ำ
ม
เออถ้าเรามีประสบการณ์ตั้งแต่ตอนนั้นมารวมระยะเวลาทั้งหมดอ่ะยังไงยังไงอ่ะมันก็น่าจะครบสามปีอยู่แล้ว
อืม
เพราะมันตั้งแต่ตัว ที อาร์ ตัว graduate ที่เป็นปีครึ่งใช่ไหมแล้วก็เป็น sponsor อีกประมาณ สองถึงสาม ปียังไงก็เกินอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เออมันก็เลยทำให้ตัว direct stream เนี้ยมันก็จะได้ พี อาร์ เร็วกว่าตัว transition อืมซึ่ง transition จะรับนับหลังจากวีซ่านี้ไปอีกนึกออกปะจากการที่เราได้วีซ่านี้
อ่านึกออกนึกออกนึกออก
ไปอีกสามปีจ้ะ
แล้วเธอแล้วเธอจะเธอจะยื่นยังไง
ก็ plan ไว้ว่าจะยื่นอันแรกอันที่เป็น direct stream แต่ว่าสุดท้ายแล้ว direct stream ก็คือ
ขึ้นอยู่กับนายจ้าง
ใช่ไอไออันที่สามก็ขึ้นอยู่ในจ้างเหมือนกันแต่แค่มันใช้ระยะเวลานานกว่าในการที่เราจะได้ พี อาร์ นึกออกไหม
แล้วมันด้วยเรื่องอะไรเราถึงจะยื่นอันที่สามวะ
มันช้ากว่า มันช้ากว่าแต่คือมันแน่นอนกว่ามันมี condition ของมันในการ เก็บชั่วโมงทำงานประสบการณ์เหมือนกัน
หรอ
ใช่ใช่
นี่เธอเหลืออีกนานเท่าไหร่เนี่ย
แล้วก็ เหมือนตัวแรกอะเหรอ
ตัวไหนก็เหอะ
คือตัวแรกอะอย่างน้อยอะอย่างเราคิดว่าอย่างน้อยนะสำหรับเราน่าจะสักประมาณสองปีเป็นอย่างมาก เพราะว่าอย่างปีที่ผ่านมามันเป็นโควิด
อืม
เราไม่แน่ใจว่าเขา
นับหรือเปล่า
แล้วเขานับชั่วโมงการทำงานที่เป็น full time หรือเปล่า เพราะเหมือนแบบพอเป็นโควิดเนาะชั่วโมงทำงานมันก็ลดลงครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็แบบเราไม่รู้มันมันใช้ได้หรือเปล่า
อืม อืมอืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยทำ option ให้ตัวเองเผื่อไว้อะไรเงี้ยโดยการทำแบบเตรียม skill assessment อ่าต้องทำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคือการยื่นวีซ่าอันเนี้ยต้องใช้ ไอ เอล อีกแล้ว ไอ เอล ไอ เอล แล้ว ไอ เอล ก็คือ ไอ เอล ทุก band หกบางคนอาจจะคิดว่ามันง่ายเนาะแต่ว่า skill มันไม่เหมือนกันนะเราก็คิดว่ามันยากตลอดแหละ
ไอ เอลส์ นะ ฝรั่งมาสอบอะฝรั่งยังสอบไม่ได้เลยนะ คือมันมี pattern การตอบของมัน มันเหมือนกับการสอบอะเหมือนเราให้เราไปสอบภาษาไทยอะนึกออกปะว่าสอบการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องอย่างถูกต้องกับการพูดภาษาไทยได้ มันไม่เหมือนกันนึกออกปะ
เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวปีหน้าเราคงต้องเตรียมตัวอ่านหนังสืออีกรอบหนึ่งแล้วก็เป็นการเอ่มปูทางให้ไปถึงฝั่งฝันสักที และอีกอย่างคือวีซ่าตัวหนึ่งแปดหกเนี่ยก็คือแพงมากเหมือนกันเหมือนแบบเพราะว่ามันเป็นวีซ่าของ พี อาร์ แล้วเนอะมันมันก็เลยแบบ
อืมตัวสุดท้าย
ค่าใช้จ่ายก็แบบแพงเหมือนกันนะเออแต่ก็เข้าใจได้ไม่เป็นไรเราแบบเออเงี้ย <laughs> อืมก็ก็ประมาณนี้ก็น่าใช้เวลาอีกสักพัก
ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเหมียวด้วยนะคะ ถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็คือขอกำลังใจหนักๆเลยค่ะ
หวังว่าหวังว่ามันจะโอเคถ้ามีอะไรผิดพลาดนะ
จริงๆอ่ะเราพูดอันเนี้ยเป็นแนวทางคร่าวๆเนาะให้คนพอเห็นภาพว่าเออหลายคนที่บอกว่าแบบเออมาเรียนเชฟดีกว่าหาคน sponsor อะไรเงี้ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะดังนั้นน่ะคือมันก็ต้องอาศัยความพยายามแล้วก็อาศัยเม็ดเงินแล้วก็อาศัยหลายอย่างเหมือนกันคือมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเออเราแบบวันนี้วันไหนเราใจเหงามาเรียน cookery หางานทำแล้วก็แบบจินตนาการอะไรแบบสวยๆงามๆแล้วก็หวังว่ามันจะได้ พี อาร์ มันก็ไม่เร็วมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้น คือบางคนที่เขาแบบเออได้ทุกอย่างแบบสุดง่ายอะไรเงี้ยมันก็มี แต่บางคนมันไม่ไม่ไม่มีโอกาสตรงนี้มันก็เยอะ คือมันไม่ใช่แบบเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ได้ พี อาร์ กันง่ายๆนั่นเอง แล้วเลยอยากจะแบบมาบอกให้ทุกคนเห็นภาพนิดนึงว่ามันประมาณนี้แหละอะไรเงี้ย ถ้าให้อัปเดต status ตอนนี้ของเหมียวก็คือทางร้าน sponsor เรียบร้อยแล้วผ่านแล้ว เย้เพราะตอนแรกอ่ะมันไม่ผ่านเว้ยมันมีเรื่องแบบกุ๊กกูเกิดขึ้นในการขอวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางนั้นทางนี้ก็คือต้องมีการแบบ submit เอกสารเข้าไปใหม่นั่นนี่นู่นหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เปลี่ยนเอเจนต์
เปลี่ยนเอเจนต์แล้วก็เอ่อต้องจัดการเรื่องเอกสารหลายๆอย่างให้มันเรียบร้อยขึ้นอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ผ่านนึกออกปะคือจริงๆอ่ะถามว่าการจะได้
อืม
sponsor หรือการจะยื่นวีซ่าในออสเตรเลียมันยากไหมอ่ะเราว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเอกสารหลักฐานเรามันถูกต้องหรือเปล่ามันมัน
อืม
มันจริงหรือเปล่านึกออกปะ
อืมร้านโอเคไหมเอกสารของร้านโอเคไหมอะไรเงี้ยเอเจนต์โอเคไหมไม่มีหลายปัจจัยเหมือนกันนะ
ใช่ ถูก
เออมันไม่ใช่แค่แบบ sponsor แล้วแบบจบกันมันมันมี detail มากกว่านั้นอะไรเงี้ย
มันมีมันเยอะมันเยอะมันเยอะแล้วที่สำคัญที่สุดหนึ่งเรื่องที่เรารู้สึกว่าหลังจากที่เรา อ่าผ่านอะไรมากันจนถึงวันเนี้ยเราว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆอะ แม่งคือดวงเหมือนกันเว้ยเอาจริงคือนึกออกปะหลายคนอะ คิดว่าแบบเออมันบ้าน่ะความพยายามมันก็ต้องได้สิวะอะไรเงี้ยแต่บางคนนะความพยายามหรืออะไรอะแม่งก็สู้ดวงไม่ได้จริงๆเว้ยคือบางคนมันดวงมันมันจะได้อยู่ที่เนี่ยมันก็จะได้อยู่คืออย่างตอนเราอะที่เรา
อืม
จบจะจบวีซ่า working holiday กันใช่ปะตอนนั้นอะเราก็คิดว่าเออเราอยากกลับมาว่ะแต่ว่ายังไม่ได้ยื่นวีซ่าเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ตอนที่ซื้อตั๋วกลับอะซื้อเป็นตั๋ว return กลับมาเลยนะคือกูยังไม่ยื่นวีซ่าเลยจ้าแต่ว่าคิดไปแล้วว่าอยากกลับมาแล้วก็คิดว่าอ่ะเอาเถอะถ้าไม่ได้ก็ถือว่าทิ้งโอ้โหใจเด็ดปะเพราะตอนนั้นเราแบบเรามีความคิดว่าเออเราเราอยากกลับมาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยจะยังไงก็ตามเราอยากจะกลับมาอีกรอบนึงดังนั้นก็เลยแบบอ่ะลองดูวะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ถือว่าช่างมันอะไรเงี้ยสรุปวีซ่าออกก่อนตั๋วประมาณอาทิตย์เดียวเองมั้ง
อืม อ๋อใช่เพราะแบบลุ้นมากเลยอะแบบลุ้นมากๆด้วยแบบ
ใช่ ยื่นไปนานมากก็ไม่ตอบกลับมาว่าได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยสรุปพอพอยื่นกลับมาอ้าวได้ก็คือหนึ่งสัปดาห์จะอำลาเพื่อนฝูงแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือยาวมาเรื่อยๆเลยจ้าก็นั่นแหละดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วว่าส่วนหนึ่งมันก็มันก็ความอยากของเราดวงด้วยนึกออกปะว่าแบบมันอยากจะอยู่อยากจะทำอยากจะทำให้ได้อะไรเงี้ยถ้าเรามันมีเซนส์ว่าเออมันมันน่าจะได้นะมันต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยมันแต่จริงๆความพยายามมันก็มันก็จะนำพาให้เราทำให้มันสำเร็จง่ายมากขึ้นด้วยนั่นแหละอืม
อืม อืมมันมันต้องมีความพยายามแล้วก็การวางแผนที่ที่ดีเหมือนกันเราเราคิดว่าเราวางแผนมาดีแล้วนะแต่สุดท้ายเราก็พลาดเพราะว่าเอเจนต์แล้วก็แบบคือเราเราต้องแบบชัดเจนกับกับสิ่งที่ทำเหมือนกันนะว่าแบบเออเราทำตรงนี้ไปเพื่ออะไรนะอะไรเงี้ยแบบเพราะมันต้องใช้ความอดทนเหมือนกันเนาะหรือแบบต้องใช้ความแรงกายแรงใจเยอะเหมือนกันนะในการทำงานในครัวเพราะมันเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยไปให้ถึงแต่ละจุด แล้วก็ ทำให้มันเต็มที่อ่ะผลมันก็มีผลลัพธ์ที่ดี ใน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  long term อะไรเงี้ย
บอกแล้วว่าต้องมีเป้าหมาย ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เรารู้สึกฮึดมีแรงใจหรืออะไรก็ตามนะคะก็ขอให้ผลักแรงฮึดนั้นเป็นอะไรคะการกดไลค์แล้วก็กดแชร์หรือกด subscribe คลิปของ Hansatarana นะคะเพราะว่าหรรษาก็คือตั้งใจว่าอยากจะทำให้ทุกคนแบบได้เข้าใจความเป็นอยู่ของคนไทยในเมลเบิร์นมากขึ้นเออรวมไปถึงแบบไลฟ์สไตล์ในเมลเบิร์นมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามทำคลิปทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆถ้ามีใครมีคำถามอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะคะก็คอมเมนต์พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ในใต้คลิปนะถ้ามีโอกาสเราก็จะมาตอบถ้าตอบไม่ได้เราก็จะก็จะตอบว่าเราไม่รู้ละกัน
ขอเชิญปรึกษาเอเจนต์ค่ะเนี่ย
เออใช่ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็เจอกันครั้งหน้าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะขอบคุณมากค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ